หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ทุกคนครับพ่อแบงค์เจออะไรไม่รู้ อยู่ตรงผ้าห่มพ่อแบงค์ลองเปิดดูครับนี่ เห็นไหมสีดำๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยขยับออกมาแล้ว มีอีกนะ เดี๋ยวพ่อแบงค์เปิดให้ดู นี่ เป็นขาแกะครับทุกคน แกะมานอนอยู่ในห้องเรา นี่คือขาแกะมีอีกอันหนึ่งนะ มีอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะอยู่ไหน นี่ อันนี้สีน้ำตาล อุ้ย เป็นขาแกะ อุ้ยแกะลุกแล้ว อ้าว พี่เบส
อ้าว
นี่มันคือพี่เบสนี่นะ
ใช่ทำไมเหรอ
และอันเนี้ย อันนี้ใครอ่ะ เดี๋ยว อุ้ย มีรูปแกะด้วย น้องไบร์ท น้องบิง ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มแกะ ที่เนี่ยจะมีแต่แกะเต็มไปหมดเลย พี่เบสลองเปิดม่านให้ดูนะครับ จริงๆ แกะเยอะมาก ถ้าเปิดม่านเราเจอแกะเลยนะ ที่นอนเราอะมาอยู่ตรงแกะเลย เอาละครับ พี่เบสจะเปิดม่านให้ดูแล้วนะครับ เปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับ อึ๊บอึ๊บเปิดอีก เปิดอีก เปิดให้สุดเลยครับ เปิดมาข้างนี้ เปิดมาข้างนี้ โอ้ยพี่เบส พี่เบส นี่ เจอแกะแล้ว แกะอยู่บนหัวนอนของพวกเรา ชวบ ชวบโอ้ย เต็มไปหมดเลย เห็นแกะไหมครับ แกะกำลังกินหญ้ากันอยู่ แกะบางตัวก็เป็นสีดำ แกะบางตัวก็เป็นสีขาว
อัน
พี่เบสเจออะไรนะ
นมแกะนมแกะ
มีเหรอนมแกะเป็นยังไง
อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่นมแกะไหม
อ๋อ มันคือนมแกะอัดเม็ดไหนขอดูหน่อยครับ
อ๋อใช่นมแกะ
ใช่ นมแกะอัดเม็ดครับ อ่า พี่ไบร์ทจะลองชิม ลองชิมนมแกะ พี่ไบร์ทกินเป็นไหมนมอ่ะ
กินรสช็อกโกแลตไปอ่ะ
กินช็อกโกแลต ถ้าเป็นช็อกโกแลตหนูกินได้ใช่ไหม
ใช่แบบ
ไหน ไหนแบมือซิพี่ไบร์ทพ่อขอดูหน่อยเม็ดมันเป็นแบบไหน โอ้โห
เลย
เป็นเม็ดแบบนี้ ยังหมดยังครับทุกคน ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแกะหมดยัง นอกจากจะเป็นถุงเท้า เป็นนมแกะ งั้นพ่อแบงค์มีอาหารแกะนี่นะ
ใช่
จริง เดี๋ยวพ่อแบงค์หยิบให้ดู ถือก่อน นี่อาหารแกะอยู่นี่ เราจะเอาอาหารแกะนะครับ เป็นอาหารแกะลูกบอลแบบนี้ เอาไปให้แกะที่อยู่ตรงนู้นกัน นี่ อร่อยไหมบิง อุ้ยพี่ไบร์ทเจออะไรครับ
เจอไม้ปัดขนแกะ
ฮะ มัน
ไม้ปัดขนแกะ
จริงเหรอ ไหน เปิดซิไบร์ทไม้ปัดขนแกะปัดออกไหมปัดออกไหม โอ้ ใช้ได้จริงนะ ไหนพ่อขอจับหน่อยครับ
โหมันนุ่มมากเลยทุกคน
ใช่ หมุนได้ด้วย
ใช่
นี่ทำจาก
จากขนแกะเหรอ
จริงเหรอ เขาบอกว่าทำมาจากขนแกะจริงๆนะ นี
ไม้ปัดขนแกะ
่ เก่งมากๆเลยครับ ปัดได้จริงใช้ได้จริง ปัดง่าย หายใจสะดวก เอ๊ะ ไม่ใช่นะ พ่อแบงค์พูดผิด ตรงไหนมีฝุ่นเราก็ไปปัดเลย ปัดฝุ่น อ่ะ ปัดเลยครับ
จะมาถึงกับพันอ่ะ
ใช่ มันสำหรับปัดผนัง ปัดของที่อยู่ตามโต๊ะ
แต่แบบนี้ได้เลย
ใช่ เรามาเล่นเดิน เดิน เดินตีนแกะกัน ใช่ เวลาแกะเดินเขาจะเหมือนเขย่ง โอเคอุ้ยบิงเดี๋ยวก่อนหยุดก่อน ทำไมของบิงเป็นกระต่ายอ่ะสรุปแล้วบิงจะเป็นกระต่ายหรือจะเป็นแกะแบบนี้ มีนี่อ๋อเป็นกระ
กระต่ายกับแกะ
เป็นกระแตะแกะต่ายกระต่ายแกะแตะเอ๊ะยังไงถูกแล้วอ่ะไปได้ นี่ไงทุกคนแกะแกะเอ๊ะทำไมมีเป็ดอยู่อ่ะ
เป็ดขี่แกะ
นี่นี่มันเป็นตัวปลอมนี่นาใช่ไหม นี่มันเป็นแบบ อ๋อข้างในนี้มีการแสดงการแสดงโชว์แกะ แกะกายกรรมแล้วตรงนี้อะไรครับพี่เบส ตัดขนแกะว่าไงลูบหัวได้เลยเหรออุ้ยเราเจอขนแกะแล้ว ดูสิ เยอะมากขนแกะทั้งนั้นเลยเต็มตะกร้าเลยขนแกะนี้ติดไฟไหมทุกคน ไม่ติดไฟจุดไฟไม่ติดเพราะว่าเขามีไขมันบางอย่างเคลือบขนแกะอยู่ ไปไปกันต่อเลยครับเราต้องหาแกะตัวจริงให้ได้
นี่ไงแกะ
น้องบิงเจอแกะแล้วครับทุกคน
เจอแก่แล้ว
ใช่ไหม
ไม่ใช่โอ้ยนี่มันแก่การ์ตูน
อันนี้ แกะ แกะทิ้งขยะ ใช่แกะนะครับเป็นตัวอย่างนะครับทิ้งขยะให้ลงถังนะครับเนี่ยน้ำหกไหลออกมาจากแก้วเลย เรายังหาแกะตัวจริงไม่เจอเลยอ่ะเราจะให้อาหารแกะอ่ะอยู่ฝั่งนู้นปะตรงนู้นอะไรอ่ะ
โอ้ยนั่นไง ไม่น่าใช่อะ
ใช่ เจอแล้วของจริงของจริงจริงๆแล้วแบบลูบหัวได้ด้วยนี่แกะต้องกินหญ้าแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้อาหารแกะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไง เจอแล้วครับทุกคนแกะตัวจริงที่เราจะต้องป้อนหญ้านะครับวันนี้พี่เบสมีหญ้ามาด้วย โอ้โหเยอะมาก แกะพวกนี้เขาเยอะจริงๆครับขนสวยๆทั้งนั้นเลยโผล่หน้าออกมาแล้ว
ขโมยไปแล้ว
โอ้ลูบหัวได้ด้วยเหรอ โอเคกินแล้วครับแกะกินหญ้าแล้วครับโอ้โหแกะเนี่ยเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะดังนั้นเขาจะไม่มีฟันบนเขาจะเคี้ยวง่ำง่ำง่ำเคี้ยวนานมากเคี้ยวบดบดจนหญ้าละเอียดแล้วค่อยกลืนเข้าไปนี่ แกะสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับกินไหมกินไหม โอ้โหโอ้โหกินแล้วกินแล้ว กินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับโอ้โหโอ้โหขอจับหน่อยนะครับขอจับหน่อยนะครับขอจับหน่อยโอ้โหไม่ให้จับตรงโคนเขาไม่ค่อยชอบกินนะ ตรงแข็งแข็งอ่ะ
แต่ตอนนี้ชอบกินอันเนี้ย
เหรออ๋ออ๋อเขาดึงใหญ่เลย อืมโอ้โหโอ้โหตัวนี้ตัวนี้แบบกินแรงครับทุกคนโอ้โห
โอ้
กินแรงกินแรงดูสิ โอ้โห
พ่อพ่อดูตัวนี้ดิ
ไหนไหนโอ้กินแบบเป็นเส้นแบบสองข้างเลยเหรอลูกอืม
ปากมันเขียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูน้องบิงบ้างนะครับน้องบิง น้องบิงเจอแล้วน้องบิงเอาตัวไหนโอ้โหตัวนี้เขาวิ่งมาแต่ไกลเลยอะสงสัยจะหิวบิงมาเข้าร่มครับ ไบร์ทไม่กิฟทำอะไรอ่ะ ไม่กิฟเจอเจอที่หมุนหมุนน่ะ และอาหารมันจะไหลขึ้นไป อันนี้คือแพะภูเขา แพะตัวนี้เขาจะอยู่ข้างบนสูงมาก เขาเลยเรียกว่าแพะภูเขา เดี๋ยวเราจะเอาอาหารใส่ไว้ตรงนี้ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
โอเค ค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆนะ ตอนนี้นะครับ พี่เบสใช้มือหมุนขึ้นไปนะครับ และอาหารของเราก็จะไหลขึ้นไปแบบนี้ ไหลขึ้นไปแล้ว ไหลขึ้นไปแล้ว เขามารอกินเลยอะ มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ไงแลกกับพี่เขาเลย นี่ อาหารจะอยู่ในบ้านหลังนี้ หมดไหมพี่เบสหมดไหม เหลือนิดนึงเอาอีกรอบเหรอ พี่เบสกำลังปั่นขึ้นไปอีกรอบนะครับ อันนี้เป็นการให้อาหารที่ได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหม <laughs> พี่เบสเหมือนได้ออกกำลังกายเลย สุดแล้วมั้ง สุดยัง
ดูแล้วโอ้ยโอ้ย
โอเค โอ้โหโห แย่งกันกินเลย อ่าบายเทเลยครับ
เทหมดเลยไหม
เทหมดเลย โอเค แล้วก็หมุนขึ้นไป
อ่าพี่เบล ให้พี่เบลหมุนพี่เบล
บายหมุนขึ้นไปแล้วครับ โอ้ยเขาเรียกเลยอ่ะบาย แกะอยู่ข้างบนครับ เขาเรียกเลยอ่ะ อ๋อเขาเขาคือแพะนะ แพะ แพะภูเขา ไปแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆกินนะระวังหก กินแล้วครับ กินแล้วครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราเสร็จภารกิจแล้วใช่ไหมครับ เราได้เจอแกะตัวจริง ได้ป้อนหญ้าแกะ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนเลยนะพี่เบส ฝากเพื่อนๆกดติดตามพี่เบสด้วยนะ โอเคไหมครับ บ๊ายบายครับพี่เบส บ๊ายบาย